มาออกแล้ว ขณะนี้เทพธงชัยเป็นตัวนำ พีกาซัสตัวที่สองหนุ่มปักธงชัยตัวที่สาม ที่โค้งปลายหกออกทางตรงรอบแรกเทพธงชัยเป็นตัวนำพีกาซัสตัวที่สอง เจ้าซีโฟตัวที่สามปักธงชัยตัวที่สี่ถามในใจตัวที่ห้า ต่อไปเป็น แบบเบิร์ดเบิร์ด ที่โค้งปลายเก้า เทพธงชัยเป็นตัวนำพีกาซัสตัวที่สอง หนุ่มปักธงชัยตัวที่สาม ที่ป้ายแปดพีกาซัส หนุ่มปักเทพธงชัยเป็นตัวนำพีกาซัสตัวที่สองหนุ่มปักธงชัยตัวที่สาม แบบเบิร์ดเบิร์ดตัวที่สี่ที่โค้งป้ายเจ็ด เทพธงชัยเป็นตัวนำพีกาซัสและทางนอกตัวที่สอง ต่อไปเป็นหนุ่มปักธงชัย ที่โค้งป้ายหกออกทางตรง พีกาซัสเป็นตัวนำหนุ่มปักธงชัยและทางนอกตัวที่สอง ขณะนี้หนุ่มปักธงชัยเป็นตัวนำแล้วนี่หนุ่มปักธงชัยเป็นตัวนำพีกาซัสตัวที่สองนี่หนุ่มปักธงชัยเป็นตัวนำชนะชาตรีตัวที่สอง แบบเบิร์ดตัวที่สาม